ทอม จะมีวิธีหากมีการลงจอดที่ไม่ดีแรงจูงใจก็จะส่งผลเสียต่อผลลัพธ์จำไว้โดยผลงานของพวกเขาคุณจะรู้จักพวกเขาในแต่ละสถานการณ์คุณจะรู้เพราะพวกเขาไม่สามารถซ่อนไว้ได้ความพยายามที่จะได้รับอำนาจและความเหนือกว่าพวกเขาไม่ได้มาด้วยความอ่อนโยนมาอย่างเหนือกว่ามิกิมีวิธีป้องกันตัวเองมาจากพลังงานด้านลบไหมทอมถ้าแต่ละคนรวมคนอื่นๆในแต่ละครอบครัวกลุ่มและสังคมคิดถึงผู้อื่นนอด้วยความรักด้วยความศรัทธาความปรารถนาดีความดีต่อกันนั่นคือการปกป้องของคุณเมื่อนั้นพลังงานนั้นก็จะกลายมาเป็น เหมือนลูกบอลเพราะพลังงานทั้งหมดที่รวมกันกลายเป็นลูกบอลนั่นคือการปกป้องของคุณจากอิทธิพลด้านลบคุณเป็นวงกลมแห่งแสง เราสังเกตเราเห็นคุณแรงจูงใจแรงจูงใจของคุณคือการปกป้องคุณเสมอใช่เอียนฉันอยากถามเกี่ยวกับฮูวาฉันถามคุณก่อนหน้านี้เพื่อกำหนดสิ่งที่แตกต่างขอบเขตงานที่อารยธรรมจะทำหากพวกเขาเข้ามาและคำกล่าวดังกล่าวก็เป็นเช่นนั้นทำให้ฮูวาจะนำความรักมาให้ฉันสงสัยว่าคุณจะให้ได้ไหมให้คำจำกัดความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณหมายถึงโดยความรักนั้นและสิ่งที่พวกเขาหมายถึงจะทำอย่างนั้นเหรอทอมคุณเข้าใจธรรมชาติของความรักในโลกมนุษย์ของคุณไหมมีความรักนั่นคือการครอบครองหรือความสะดวกในกรณีของเอช อุวคนเหล่านั้นนั้นเข้ามาสัมผัสจะไม่สามารถรับรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงได้ในตอนแรกและพลังงานแห่งความรักสำหรับการติดต่อครั้งนี้จะนำมาซึ่งความตื่นตัวและการเปิดกว้างให้กับพวกเขาใจของตนให้เข้าใจว่าความรักคือการให้ทุกอย่างไม่เห็นแก่ตัวไม่มีการครอบครองไม่มีอัตตาเกิดขึ้นจากความปรารถนาที่จะให้เพื่อนำสันติสุขมาสู่ทุกคนอฮูวาจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเมื่อผู้สัมผัสสัมผัสประสบการณ์การปลดปล่อยความรักก็จะสามารถปลดปล่อยความรักของผู้อื่นได้คุณมีประสบการณ์ในการดำรงอยู่ของความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดแต่สำหรับคุณมันคง อยู่เพียงก่อช่วงเวลาฮูวาจะนำมันมาอยู่ไม่ใช่ชั่วครู่แต่เพื่อการดำรงอยู่ทั้งหมดความรักคือสิ่งเดียวที่มันเอาชนะได้เราพูดถึงความรักที่แท้จริงของทุกคนนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้และภูมิปัญญาสำหรับมีความแตกต่างระหว่างพวกเขาปัญญาไม่สามารถสื่อสารได้เพราะต่อไปหลายครั้งที่ปัญญาดูเหมือนโง่เขลาเพราะไม่มีคำพูดสื่อสารปัญญาเป็นเพียงการรู้นั่นเกือบจะเหมือนกับความรักมันเป็นการยากที่จะสื่อสารว่าความรักคืออะไรหรือความรู้สึกอะไรผสมผสานกันภูมิปัญญาและความรู้พวกฮูวิตจะนำสิ่งนั้นมาแต่ความรักก็หมายความถึงการไม่เช อ่อนกันให้เพื่อความพอใจของตนความรักเป็นกำลังเป็นวินัยเป็นไปเพื่อประโยชน์ด้วยของตนเองและผู้อื่นแต่ก็ยังเป็นความรักเสมอเอียนสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อสิ่งนี้อย่างไรทอมมีรังสีที่เกิดจากอารยธรรมฮูวาแต่มันก็จะมาจากพี่น้องแห่งท้องทะเลปลาโลมาของคุณด้วยเพราะพลังงานของพวกเขาใหญ่ที่สุดและปล่อยในน้ำได้เข้าใจไหมว่าความรักคือพลังงานที่ทรงพลังที่สุดเอียนใช่ฉันทำคำถามสุดท้ายถ้ามาจะออกมาในรูปแบบที่ใช่หรือเปล่าร่างมนุษย์ของเราเหรอหรือพวกเขาจะเป็นที่รู้จักในฐานะอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ในร่างกายทอมพวกมันจะถูกจดจำได้ว่าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ในร่างกายเพราะมี สิ่งนั้นอยู่ซึ่งเปล่งแสงออกมาจากพวกเขาซึ่งทุกคนจะได้เห็นอารยธรรมทั้งหมดของร่างกายมีรูปแบบของร่างกายคล้ายกับที่คุณเรียกว่าร่างมนุษย์ของคุณในอารยธรรมทั้งปวงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีรูปแบบของขาแขนและลำตัวเนื่องจากเป็นรูปแบบทางกายภาพทำให้สามารถทำงานได้ง่ายกว่าบนดาวเคระทางกายภาพแต่มันคือระดับความเรืองแสงที่แข็งแกร่งมากมันไม่กระจายไปในความหนาแน่นของคุณแต่มันช่วยเพิ่มความหนาแน่นของคุณใช่เอียนใช่ฉันเข้าใจไหมว่าแสงนั้นก็เหมือนกับแสงที่เราเห็นในรูปของพระเยซูทอมพระเยซูทรงมาจากฮูวาไม่ใช่หะ รือจอห์นตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ว่าการลงจอดซึ่งอาจเป็นกอความเป็นไปได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ได้ลดความสำคัญลงฉันอยากจะชี้แจงกับคุณว่าอะไรภารกิจของคุณคือตอนนี้ทอมในความเป็นจริงไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยในเบื้องต้นเรานำข่าวสำหรับคุณว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่บนโลกของคุณที่จะมีความรู้เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของอารยธรรมอื่นและความเข้าใจด้วยซ้ำเชื่อว่ามีผู้ที่พร้อมจะช่วยเหลืออย่างยิ่งมันไม่ได้เปลี่ยนว่าโลกของคุณเป็นคอขวดที่ยิ่งใหญ่ที่มีอยู่บนโลกมีการปนเปื้อนอย่างมากถ้าคุณจะจำเราเสมอทรงรักษาความสำคัญของโลกศิวิไลซ์ที่ยอมรับสิ่งนี้มาเพื่อป้องกัน ภัยพิบัติและภัยพิบัติอันใหญ่หลวงให้กับคุณและสำหรับอารยธรรมที่จะมาบนโลกของคุณเราอยากจะเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับความสำคัญของชาติอิสราเอลไม่ใช่เพื่อความสำคัญของตนเองแต่เพราะเป็นเช่นนั้นพิภพเล็กๆจนกว่าพวกเขาจะสามารถเกิดความสงบสุขภายในความเข้าใจและการเปิดกว้างดังนั้น Planet Earth ก็ไม่สามารถพัฒนาได้จุดประสงค์ของเราและจุดประสงค์ของอารยธรรมก็ไม่เปลี่ยนแปลงจอนเมื่อคุณบอกว่าสิ่งสำคัญที่ผู้คนต้องรู้ถึงการมีอยู่ของสัตว์อื่นๆจะต้องคาดหวังการมาของสัตว์เหล่านั้นด้วยหรือทอมจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่บางครั้งจะมีการมา เยี่ยมคุณดาวเคราะห์โลกเราหวังว่ามันจะมาพร้อมกับแขนที่อ้าออกทักทายเราได้อธิบายว่าหากจำเป็นเนื่องจากเกิดภัยพิบัติใหญ่โดยเฉพาะในภาวะสงครามการลงจอดจะเกิดขึ้นเพื่อป้องกันสิ่งนั้นแต่เราอยากได้มากกว่าว่าการลงจอดเช่นนั้นจะเกิดขึ้นในที่โล่งใช่แล้วเมื่อมีได้รับการยอมรับจากมวลชนจนรัฐบาลของโลกไม่สามารถพยายามได้โจมตีอารยธรรมความเร่งของวิวัฒนาการจะเพิ่มขึ้นนออีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีคำถามเรื่องการลงจอดเกิดขึ้นจอห์นอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับเวลาที่คุณวางแผนจะแทรกแซงการลงจอดทอมเราอธิบายความจำเป็นของการให้โลกที่เจริญแล้วเข้าใจและยอมรับความเป็นไปได้ของการดำรงอยู่ ของสิ่งมีชีวิตอื่นในส่วนอื่นๆของจักรวาลเพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติสงครามความตื่นตระหนกการทำลายตนเองคุณจดจำจอห์นใช่แน่นอนทอมหากมีความพยายามทำลายโลกของคุณเราก็จะไม่ทำเช่นนั้นอนุญาตแต่จนกว่ามนุษย์ของเจ้าจะมีความเข้าใจเพียงเล็กน้อยการมายังโลกจะไม่มีคุณค่าเพราะมนุษย์จะรู้สึกได้การเป็นเชลยหรือการทำลายล้างต่อผู้ที่พวกเขาถือว่าเป็นผู้จับกุม เมื่อนั้นมาถึงจุดที่ดาวเคราะห์โลกซึ่งจริงๆแล้วคือยานอวกาศเข้ามาอยู่ในนั้นความสมบูรณ์แบบและบรรดาผู้ที่อยู่บนมันก็จะรักษามันให้สมดุล ยี่สิบสี่ อารยธรรมต่างๆจะถูกมองเห็นและพวกมันก็จะลงจอดในยานพาหนะของพวกเขาอย่างเห็นได้ชัดมนุษยชาติไม่พร้อมที่จะยอมรับเราโดยไม่ทำลายล้างถ้าคุณจะจำไว้ว่าเราบอกคุณว่าเราจะเข้าไปแทรกแซงหากมียอดรวมที่ใกล้จะเกิดขึ้นการทำลายดาวเคราะห์โลกด้วยพลังนิวเคลียร์ใช่ไหม รัฐบาลของมนุษยชาติยังไม่พร้อมที่จะยอมรับเราโดยไม่ต้องเผชิญหน้าอย่างรุนแรงในการเปลี่ยนจิตสำนึกที่จำเป็นในการทำให้ดาวเคราะห์โลกเป็นยานพาหนะขนาดเล็กนี้การยอมรับและความเข้าใจในอารยธรรมอื่นจะเกิดขึ้นเรามีตระหนักดีว่าการลงจอดก่อนกำหนดจะสร้างความเกลียดชังอย่างมากเช่นกันก้าวร้าวเพราะขาดความเข้าใจใช่จอนการเตรียมการใน ตอนนั้นคือเผื่อในกรณีที่คุณต้องเข้าไปแทรกแซงเหตุการณ์การทำลายล้างด้วยนิวเคลียร์และเนื่องจากตอนนี้เราผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้วอย่างฉันเข้าใจว่าคุณจะไม่เข้าไปแทรกแซงจนกว่าคน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตื่นตัวแล้วนั่นเองถูกต้องทอมนั่นอาจเปลี่ยนแปลงได้เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์แห่งการทำลายล้างอย่างไรก็ตามมีกอคิดเป็นเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่เชื่อในความเป็นไปได้ของการดำรงอยู่ของอารยธรรมอื่นปัญหาสำคัญคือผู้คนจำเป็นต้องทำเข้าใจว่าอารยธรรมจะมาโดยไม่มีการเผชิญหน้าจรแต่ถ้าผู้คนส่วนใหญ่ในโลกตื่นตัวอยู่แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นไม่จำเป็นต้องลงจอดออย ห้างแน่นอนเพราะว่าพวกเขาจะสามารถลงจอดได้เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆบนโลกด้วยเจตจำนงเสรีของพวกเขาเองทอมนั่นก็ถูกต้องแล้วแต่มันไม่เป็นประโยชน์หรอกหรือที่วิญญาณที่พัฒนาแล้วจะมาพบกันอื่นมิกิก็ใช่เหตุใดจึงไม่มีหลักฐานว่าสามารถลงจอดได้ถ้ามี ยู เอฟ โอ อยู่ใกล้ๆมากมายทำไมไม่สามารถให้หลักฐานได้ที่คนรู้แน่นอนทอมมีหลักฐานในสหรัฐอเมริกาของคุณมีหลักฐานในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถ้าคุณหมายถึงการยึด entity และการยึดเรือเพื่อเป็นหลักฐานเพื่อสิ่งนั้นอาจเป็นข้อพิสูจน์เดียวที่ยอมรับได้สำหรับประชาชาติต่างๆในโลกมิกิใช่ทอม หากใครมาจากใจด้วยความรักสู่ชาติและหากใครเดินออกไปหากเปิดอาวุธไว้ก็จะเกิดความพินาศแห่งกายนั้นมิใช่หรือจอห์นใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นทอมนั่นทำให้เกิดสถานการณ์นี้อีกชุดหนึ่งที่โลกต้องเผชิญแล้วทำงานจากนั่นคือความชัดเจนเหรอมิกิและจอห์นใช่ทอมฉันขอถามคุณหน่อยได้ไหมคุณเชื่อในผู้สร้างที่เรียกว่าพระเจ้าหรือไม่มิกิใช่ทอมคุณพิสูจน์ได้ไหมว่าพระเจ้ามีอยู่จริงมิกิไม่ทอมขอบคุณมิกิวันนี้พวกเราล้อเล่นกันเราจะชอบมากถ้าคุณมาอยู่ตรงหน้าสิ่งนี้บ้านคืนนี้หัวเราะทอมเราก็จะชอบมันเหมือนกัน แต่ถ้าเราทำทั้งหมดนั้นคุณทุกคนคงจะอิสราเอลทำกางเกงของเราให้เปียกทอมใช่ทั้งหมดหัวเราะมิกิใช่แล้วฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันทอมนั่นจะได้รับอนุญาต